สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตากปลาสลิดกันนะคะ พอดีได้ปลาสลิดมานะคะ ได้มาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เราก็เอามาตากแดดกันค่ะ วันนี้เราใช้คอนโดนะคะ ตากแดด ก็น่าจะตากประมาณสัก 2 วันนะคะ โอเค เราก็จัดเรียงนะคะ ให้เป็นระเบียบเนาะนะ เรียงเป็นแถวเลยนะคะ แถวล่างจะเป็นปลาสลิดนะคะ ตัวเล็กนะคะ ส่วนแถวบนก็จะเป็นปลาสลิดตัวใหญ่นะคะ โอเค ปิดเลยกันแมลงวันเข้านะคะ ช่วงนี้แดดดีมากเลยเพื่อนๆ ปลาของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ